สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็นปี 2539 นะเป็นไฮเอซหลังคาสูง เครื่องดีเซลนะ 2.8 เครื่อง 3L นั่นเอง ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดสกลนครนะคันนี้เป็นรถวิ่งนักเรียนเก่าเลยนะฮะสำหรับท่านใดมองหารถ ไว้รับนักเรียนใช้ค้าขายคันนี้ผมเหมาะ มากเลยคันนี้สภาพเครื่องก็ดีช่วงล่างดีนะฮะ ก็ เดิมบางสียางนะฮะก็ เปลี่ยนแล้วนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 115,000 บาท
Okay. Yeah.
นะฮะก็ชื่นชอบหารถไว้ใช้งานนะฮะไว้รถรับนักเรียนคันนี้เหมาะมากเลยเครื่องดีเซล นะฮะราคาขายเล้าๆเลย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายเอกสารพร้อมโอนนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ